สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้อง ตอนเช้าผมมีเวียกแล้วพี่น้อง บ่สร้างเวียกหยังแล้วหามาให้อาหารลูกอ๊อดพี่น้อง ให้อาหารอ๊อดใหญ่นะครับอ๊อดน้อยบ่ทันให้เด้อพี่น้องบ่พุ่น สามมื้อแล้วผมบ่ให้เลย เพราะเขามีอาหารสำรองอยู่นะครับ ให้แต่อาหารอ๊อดใหญ่นะนี่ นี่ครับอาหารลูกอ๊อดเม็ดน้อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นจักหน่อยหลายจักหน่อยหลายกว่าตะกี้อยู่พี่น้อง เพราะเขาเริ่มกินแล้ว แต่ว่าผมสิพามาฟังเสียงเขาเด้อมื้อนี้ จุบจับจุบจับจุบจับเลยเด้อพี่น้องยัง มาให้นำกันพี่น้อง ฟังเสียงเขา ว่าน่ะ เห็นบ่ ผมเปิดฝาออดดอก แล่นออกนะครับมันค่อยให้ง่าย เห็นบ่พี่น้อง มือหนึ่งให้มือหนึ่งนั่นบ่ถนัด เฮ็ดจั่งใดเขาถ่ายจั่งใดวิธีการถ่าย หมู่เซียนเขาเจ้าถ่ายจั่งใดเนาะ ถ่ายคลิปนี่ผมบ่เซียน แต่ว่าคลิปก็หลายคลิปแล้วร้อย สามร้อยกว่าคลิปแล้วคลิปเลี้ยงลูกอ๊อดนี่ ซ้ำกันแหน่ ผิดพลาดไปแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าถูกเว้าผิดก็ตามนั้นล่ะพี่น้อง เว้าไทยแหน่เว้าลาวแหน่ตะกี้ตะกี้เว้าไทยเด้ เปลี่ยนสไตล์ใหม่มาเว้าลาวบัดนี้หมู่เขาเจ้าว่า เว้าไทยอั่นเว้าลาวก็ได้ดอกเพิ่นน่ะอ้ายเลาว่าพี่สำริด <laughs> พี่สำริดนะครับ ขอเอ่ยนามตัวนี้พี่สำริดสอศรีดานะครับอยู่โกสุม <laughs> เราว่าเอาเว้าลาวนี่ล่ะน้องกันนะ เว้าไทยอ้ายฟังนำยากเราว่า <laughs> อ้ายสิ <laughs> อันนี้เอาเอานี่ละเอาอีสานเฮาบ้านเฮานี่ล่ะผมว่า นะครับ พี่สอเป็นไงเนาะพี่สอสำบายดีเด้อ แถวโกสุมคือสิสำบายดีเนาะ หาอยู่หากินคล่องเนาะพี่เนาะ ถามข่าวเล่าพี่น้อง พี่สอสำริด สอศรีดาอยู่นำกันแต่ก่อน หัวหน้าหัวหน้าใหญ่ผม <laughs> มือปืน <laughs> มือปืนเป้าศาสตร์แล้วว่า <laughs> อันนี้ขุมกำลังสำรองนะพี่น้อง นี่ครับอ้อมไปก่อนนี่ขุมกำลังสำรองพร้อมสิไข่ซุมื้อ เดี๋ยวไข่มื้อใดออกทันทีนะครับ ชุดนี้นะครับ พี่ มาทางนี้กันพี่น้อง มีผักพร้อมนะพี่น้องผัก ผักไม่เขาอยู่ ไปด้วยแล้ว อันนี้ว่าได้เด้พี่น้องอันนี้โฟม เอาทิ้งก่อนเดี๋ยวอันตรายนะครับ เติมน้ำไปน้ำเลยพี่น้อง นี่เติมน้ำที่ข้างล่างนี่ เติมมันก็ไหลออกตรงนี้ไหลออกหูนี่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับ เติมน้ำก็ออกหูนี่เลย ไหลแห้งดีขนาดนี้ เขาแห้งออกแห้งนะครับ จวกจวก บ่มีลูกออดออกพอโตนะครับ เฮ็ดจังได๋นำ เอาใส่ใบจอกเนี่ยมันก็ติดถึงใบจอกก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าเขาก็ลงมาจัดการที่เขากบหน่อย ตัวลูกออดนะ เขาก็มาจัดการที่เขาไปอยู่ถึงใบจอก เขาขึ้นมาได้จังไดบุ อืม เขาพยายามอย่าถือใบจอกพี่น้อง เขาก็ลงมาไว้ช่องว่างนี่ เห็นมีใบจอกมันที่ข้างนะครับ แต่บางมันข้างเสีย นี่มันข้างพี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ข้าง หมู่บ้านมันเป็นหูจอกจอกหวอกมันเป็นข้างบักหลายเด้ ก็ได้บ่ต้องบ่ต้องลงใส่หั่น เฮาอย่าอย่าให้ลงใบจอกนะครับใบจอกมาซอย ในการ ผลิตออกซิเจนนะครับ เขากินน้ำเลยพี่น้อง เขาดูดเขาดูดกินหากมันนะพี่น้อง มันจุบจับจุบจับยำขึ้นผมเบิ่ง ดูดกินหากใบจอกต้นจอกนี่นะครับเอิ้นเขายังเขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังพี่น้องเขาเอิ้นใบหยังเขาเอิ้นผมบ่รู้จัก นี่ผักตบชวาบ่แม่นบ่พี่น้องตบชวาหน่อย นะครับ ไปทางในมีไป ทางในท่านไปอยู่พี่น้องเดี๋ยวไป ไปออกข้างในต่อ เฮ็ดจังไดล่ะ เอานี่ออกก่อน ให้เขามาไว้พี่พี่ มันค่อยบ่เคียงนะครับนี่ เดี๋ยวนี้สิขวมบบลงไปเลยหม้อ ซ้ำหน่อย นี่ขวมบุญลงไปบ่ได้เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่งใบจอกใบเนี่ย น้ำงามขนาดนี้พี่น้องเขียวเริ่มเขียวแล้ว มืออาชีพให้ <laughs> ของจำเคืม <laughs> โอ้ย บ่เสมอเลยพี่น้อง มืออาชีพจังได๋ให้ก็บ่เสมอ นะครับบ่ถนัดเนาะพี่น้อง พูดเอาไปพุ่นละเอา ออกมาทั้งพี่ นะครับ ได้ยินเสียงเลยพี่น้องจุบจับจุบจับไป ขุมกำลังสำรองว่าท่านกินเงี้ยอยู่หมู่นี่ <laughs> สองมื้อกินเทื่อนึงนะครับ บ่ให้กินดู กินหลายอ้วนนะครับ เนาะมุมนี้พี่น้อง ตัวนี้ปลอดภัยอยู่ เอาถิ่มลงนี้แล้วก็กระจายไปเองนะครับ พวกนี้น้ำไหลออก ก็น้ำไหลลงล่างพี่น้อง น้ำไหลลงไปสร้างข้างล่างมัน แต่ก็ค่อยๆกระจายไปที่ก้อนว่าพี่น้อง เขาบ่ได้ยากนะมันหรอกมันมันเป็นน้ำน้ำมันเคลื่อนที่อยู่นะครับ เอา สาระความรู้เฮาก็ได้หลายแล้วล่ะ มีหยังมาแลกเปลี่ยนกันเด้อพี่น้องผู้ใดมีหยัง คอมเมนต์ข้างด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อ พูดเบิ่ง หัวก็มากินเงี้ยพุ่นเต็มเลย สวยงามบ่พี่น้องสิบมื้อ อีกห้ามื้อก็เป็นขาอันตัวนี้ผมว่า คันเขาสมบูรณ์แข็งแรงสิบห้ามื้อ เริ่มออกขาเลยพี่น้อง อืม มันกำลังไงนะครับ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ